โอเคนะครับ ทุกคน คืออันนี้ผมเพิ่งอัดคลิปเหมือนกัน คือเนี่ย เดี๋ยวประมาณ สักเท่าไหร่วะเนี่ยเกมมันจะอัปเดตนะครับทุกคนก็ ถ้าใครอยากเล่นด้วยเนี่ย เหมือนเดิมนะครับ เข้ามาเล่นผมอาจจะออนอยู่ในเซิร์ฟนี้ ก็เข้ามากันได้ ตอนนี้ก็มีผมคนเดียวอยู่ในเซิร์ฟ คือมันจะอัปเดตประมาณ3 ทุ่มป่ะ ประมาณ3 ทุ่มใช่3 ทุ่ม ก็คืออัปเดตคร่าวๆเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้อ่ะผม ขึ้นให้ดู ก็ จะเป็นเหมือนแบบ patch ใหม่ที่เขาจะให้ ผลิตเอ้ยไม่ใช่ผลิตดิมันจะเป็นเหมือนแบบ patch ใหม่ที่มีสัตว์เลี้ยงใหม่ๆเข้ามา เดี๋ยวตอนมาอัปเดตเดี๋ยวก็ ค่อยศึกษาว่าใหม่อ่ะ ไอ้ก็ขึ้นให้ดูก็อย่าไปตามอ่านกันได้ อยู่ตรงไอ้นี่ ก็ผมเนี่ย ไปเล่นมาเมื่อวานเมื่อคืนใช่เมื่อคืนไปเล่นมาไปนั่งเล่นฟาร์มนู่นนี่นั่นมา ก็คร่าวๆไม่มีอะไรมากแล้วก็ ในตัวมี master sprinkler หนึ่งอัน ตอนนี้ผมก็ craft อันเนี้ย ผมจะ craft ไว้เยอะๆ เดี๋ยวเผื่อมันจะได้ ไอ้นี่ นี่ทุกคนผมอยากให้ดูอันนี้ ผมนั่ง AFK มา คือเท่าเดิมอยู่เท่าเดิม นั่ง AFK มายังไม่เจอพวกอะไร แต่ผมตอนนี้ผมต้องการดิสโก้ ผมว่าประมาณช่วงอัปเดตนี่แหละ ประมาณช่วงอัปเดต ดิสโก้น่าจะมา ผมก็จะรอให้มันติดดิสโก้เนี่ยทั้งอันนี้เลยแล้วก็อันนี้ด้วย ก็เดี๋ยว ดูว่ามันจะติดหรือเปล่าดิสโก้ นี่ อันนี้ก็ปั้นไว้ละ อันนี้สายลุง ปั้นไว้เรียบร้อย ขอแค่ดิสโก้อย่างเดียว ส่วนสัตว์เลี้ยงพวกที่เหลือเนี่ย พวกแบบ ไก่หรืออะไรเงี้ยเนี่ย ซอมบี้อ่ะที่มันพ่นก็เดี๋ยวก็ทิ้งไว้ยาวๆให้มันพ่น ให้มัน เรียกว่าไงอ่ะ มันแบบยาวๆจนกว่าจะติดสถานะ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย master ขายแต่โหและขายตอนอัดคลิปด้วย โอ้โห นี่ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ เป็นเวลาประมาณขายประมาณ9 โมง 9 โมง 17 นาที ถ้าใคร ดูคลิปนี้อยู่ก็ ถ้าใครซื้อทันก็ดีใจด้วย แต่ถ้าใครซื้อไม่ทันก็ตามนั้นแหละครับ เดี๋ยวผมก็จะ มาอีกรอบหนึ่งก็คือเดี๋ยวจะตัดไปตอน ทุ่มครึ่งอะทุ่มครึ่งแล้วกันไม่ก็ทุ่มหนึ่งอะตีไว้ เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนนั้นแหละเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้แค่มาบอกคร่าวๆอะไรเฉยเกี่ยวกับการอัปเดตนี้ คือเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะอัปเดตละเป็นแพทใหม่เดี๋ยวผมก็จะ ทำอะไรให้เรียบร้อย ก็แบบ หาของให้ครบอะก็คือครับนู่นครับนี่ครบ จะได้ไม่ต้องแบบ เนี่ยครับไปเลยเนี่ยของที่เหลือ ของมันเหลือๆเนี่ยวางครับไป เราใช้เหมือนกันอันนี้นี่ อันนี้ผมเพิ่งเปิดได้ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่ายังไม่ได้วางเลเวล1อยู่ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่เพิ่งเปิดได้ อันนี้ก็ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าเหมือนกัน คือไม่ได้ไปอ่านไอ้นี่มันไง ภาษีมัน โอเคประมาณนี้นกยุง นกยุงตัวเดียวพอมั้ง เอาตัวเดียวก็พอละ ผมก็จะเก็บตัวที่แบบอันนี้ไว้เผื่ออนาคตได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวถ้าใครเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมนะครับถ้าใครแบบอยากเล่นด้วย ก็เข้ามาที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือถ้าใครเข้าไม่ได้ก็ไปดูคลิปนี้ ไปดูคลิปนี้ และไปแอดชื่อผมมาที่ผมแปะไว้ด้านล่าง ผมไปดูอ่ะแล้วก็ไปกดไอ้เพิ่มเติมอ่ะมันจะมีข้างล่างที่ผมแปะชื่อไว้อยู่ชื่อในเกมเดี๋ยว ผมก็ไปรับ คอมเมนต์มาด้วยนะว่าชื่ออะไรกันผมจะได้รับถูกนะ คอมเมนต์มาด้วยนะว่าชื่ออะไรกันผมจะได้รับถูกนะโอเคปะ โอเคถ้าแบบ อยากเล่นด้วยกันก็ พิมพ์คอมเมนต์มาว่าชื่ออะไรกันแล้วก็แอดผมมาเดี๋ยวผมจะได้อ่านชื่อที่คอมเมนต์มาแล้วก็ไปรับ ประมาณนี้ โอเค มาทุกคน ผมใช้เวลานาน เป็นระยะเวลาโคตรจะนาน ทุกคน ไปดูเมื่อกี้ครับปีที่แล้วเท่าไหร่ 11-12 ชั่วโมงอยู่อันนี้ เหลืออีก1 ชั่วโมงครึ่ง ก็จะอัปเดตแล้วครับ ปลูกสวน ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มเป๊ะๆไม่เป๊ะหรอกก็ จะ 1 ทุ่มครึ่งละ นี่เราก็จะมา ดูกันว่า เราจะได้ดิสโก้หรือเปล่า นี่ดิสโก้ขอให้ติดอันนี้กับติดอันนู้นนะ แล้วก็อันนั้นมาด้วยผมก็ซื้อไอ้อันเนี้ย ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันเนี้ยนี่ซื้อมา โอเค นี่ผมคราฟอันนี้ไว้ยาวๆเลยนะเนี่ย ผมคราฟอันนี้ไว้ยาวๆแล้ว ก็ได้มา22อันละ นี่เราก็อยู่ในเซิร์ฟเพื่อนเราหรือ FC เรานั่นเอง เราก็อยู่กัน ในเซิร์ฟละ3คนนี้ เหมือนเดิมนะครับใครที่อยากเล่นด้วย ก็ พิมพ์ชื่อกันมาแล้วก็ ใน คอมเมนต์อ่ะคอมเมนต์กันมา ชื่ออะไรกันหน่อยผมจะได้รับแอดถูก ไหนเพื่อนผมมันพิมพ์อะไร อ่ะเดี๋ยว เกมมันจะอัปเดตประมาณเท่าไหร่นะ 3 ทุ่มป่ะ เดี๋ยวสักประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวผมมาบอกรายละเอียดแต่ว่าผมบอกไปแล้วนะตอนต้นคลิปป่ะผมน่าจะบอกไปแล้วล่ะตอนต้นคลิปเดี๋ยวสักประมาณ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งอะไร ตัดไปอีกรอบนะ ผมก็จะไป นั่ง AFK ทำอะไรนู่นนี่นั่น ตามเวลา ไป ยาวนานมากกับสิ่งนี้ไม่นานหรอกแป๊บเดียวไม่นาน ก็ ตรงเวลาเป๊ะๆอย่างที่ผมบอก 2 ทุ่มครึ่ง นี่ตอนนี้มันนับละ อีก26 นาทีอุ้ยอะไรขายต้นเห็ด ต้นเห็ดครับนี่ต้นเห็ดขาย ไปเดี๋ยวไปซื้อกัน เอาซื้อดองๆไว้ซื้อ นี่ซื้อไว้ จะขายอันเดียวก็ซื้อ เนี่ย คือ ทุกคนนะผมมีเรื่องจะบอกว่า ทีเนี้ย มันเป็นเหมือนว่าเกมอ่ะมัน เรียกว่ายังไงอ่ะ มันแบบ อัปเดต พอมันแบบอัปเดตนานๆไปเรื่อยๆอ่ะ มันดูแบบ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันดูแบบ กระตุกอะ ดูแบบกระตุก ง่ายๆว่ามันแบบ คือผมพอมันกระตุกแล้วอ่ะ มันแบบเรียกว่าแบบเนี่ย เน็ตผมเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเนี่ยดูเนี่ยตอนนี้ มีสีส้มมานิดนึงดู เนี่ยเครือข่าย ขึ้นสูงมานิดนึง น่ะขึ้นมาอ่ะ คือเนี่ยถ้าเน็ตผมแบบ กากหรืออะไรอย่างเงี้ยขออภัยด้วยนะ เพราะว่า คือไม่รู้ว่าเน็ตมันเป็นอะไรตอนนี้ ผมก็นั่งเล่นไปคร่าวๆแล้วก็ ดิสโก้มาแต่ว่า ยังมันไม่ติดให้ผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ผมได้สถานะใหม่ เห็นปะ เห็นปะไอ สถานะที่มันเป็นแบบ ไอ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนหลุมดำอ่ะ เนี่ย สีม่วงๆอ่ะชมพูชมพูอ่ะ ผมได้มาใหม่แล้วก็อันส่วนฝั่งนี้ก็ยังไม่ติดเลยดิสโก้ก็ยังไม่มี ก็เดี๋ยวเราก็จะ นั่ง ทำอีเวนท์ที่เรายังไม่ได้ทำหรือว่า อย่างเช่นอันนี้ที่ผมก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกัน ก็เนี่ยเอ้ยอันนี้เนี่ยที่ต้องใช้สัตว์เลี้ยงเวล50อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกัน เพราะว่า สัตว์เลี้ยงผมมันยังไม่ถึงจริงๆผมว่าจะทำแต่ไม่รู้ว่าถ้ามันอัปเดตอันนึงอันนี้มันจะหายไปหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่เนี่ยจะเวลถึงละก็นั่งฟาร์มเอา แมงปอเดี๋ยวให้แมงปอ คือของในตู้ที่ ผมแบบอยากได้ เนี่ย ผมอยากได้เป็น เอาเป็นแบบ ขอแบบ ถ้าโอกาสมันดีนะขอเนี่ยขอ อันนี้ เป็นสายฟ้ากับ ไอ สองอันนะ อุ้ยอะไรมา เฮ้ย อ๋ออีเวนต์นี้อุ้ย โอ้ยทุกคน นะครับ ผมเจอ เขาเรียกว่ามันเป็นอันนี้อ่ะเดี๋ยวทำอีเวนต์กัน ไป อันนี้ผมทำไปแล้วนะเพราะว่ามันเพิ่งมาเมื่อกี้ก็ใส่ ไปเรื่อยๆนะครับ 50% แล้วครับทุกคน ปุยปุยปุย เน็ตช้าๆแบบนี้แหละมันจะกดได้เยอะจะกดได้เยอะ ก็เหมือนเดิมที่ผมสอนไปอัปเดต คร่าวๆก็ไปดูแบบย้อนไปดู ย้อนไปดู นาทีแรกที่เปิดคลิปมาอ่ะย้อนไปดู ผมก็บอกไว้คร่าวๆว่ามันมีอะไรมั่งนู่นนี่นั่น ประมาณนี้ เฮ้ยอะไรมาอ๋อ น้ำ ดูสมหน้า FC หน่อย นี่ ดูครับ <laughs> ไป เล่นเถอะ อันนี้อ่ะทุกคนไม่ต้องสงสัยมันนะมันเป็นแค่แบบ ไอ้นี่ใช่ ไอ้นี่ด้วย เจนเดลเนี่ยคุณเจนเดลผู้สร้างเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมายืนแอบตรงนี้น่ะ เดี๋ยวผมก็จะยืน AFK อยู่ตรงนี้ ก็เดี๋ยว ระหว่างรอเดี๋ยวผมจะไปหา ทำอย่างอื่นนู่นนี่นั่นก็เดี๋ยว AFK อยู่นี่แหละ ถ้าเกิดว่า มันมีอะไรมาก็ ดูไปครับ <laughs> เดี๋ยวผมมานะ แต่เดี๋ยวผมก็จะวางไว้อย่างเงี้ย เฮ้ย เหมือนผมจะ AFK ไปนานๆทุกคนเห็น ข้อความด้านบนผมไหมครับ นั่นครับ นี่ครับ เกมมันอัปเดตมันก็จะมีแบบนี้ตลอด ผมรู้เกมมันอัปเดตมันก็จะมีแบบนี้ตลอด อะไรอ่ะอ๋อ ไปเดี๋ยวเราก็ ไม่มีอะไรมาก AFK กันลุย ก็จะ AFK ต่อยาวๆทำไมปากผมเป็นอย่างนี้นะปากมี อุ้ยอะไรอ่ะ อะไรขายอ่ะทุกคนในร้านนี่เหรอ อุ้ย เอ้ย ทุกคนครับ อันนี้ขาย อะไรอีก อะไรขายอีก2อัน อ๋อนี่ขาย อุ้ย เนี่ยมันก็ต้องแจกอยู่แล้วจะไม่แจกได้ไง นี่ได้มา2อันมันจะเพิ่มเวลได้1เวลป่ะ อันนี้ผมไม่เคยใช้นะ ไหนเห็นป่ะจะเพิ่มเวลให้กับสัตว์เลี้ยงได้แค่เวลเดียวเท่านั้น เวลเดียวย้ำก่อนนะครับเวลเดียวเท่านั้นอันนี้ เวลเดียวเท่านั้น มันขาย ราคามันจะอยู่ที่10 billion แพงนะแพงแพงเลย ผมด้วยละ ไปเดี๋ยวเราก็จะยืน AFK ต่อนี่มี FC มายืนข้างๆด้วย ครับ โอเคครับทุกคน เหมือนว่าจะมีโค้ดใหม่ เดี๋ยวผมก็จะ ขึ้นภาพให้ดูแล้วกันเพราะว่า เหมือน ตอนที่เนี่ยอยู่ว่างๆผมมัน เป็นเหมือนโค้ดที่ แป๊บนึงนะ ได้อะไรมาไม่รู้ทุกคน เป็นเอ้ยอะไรอะ อะไร คืออะไร อุ้ยโอ้ เอาไฟตกโอ้โห ทุกคนครับเอ้า โอ้โหตัว ทุกคนครับอีเวนต์ใหม่ อะไรครับเนี่ย เอ้ย เอาแล้วเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยไป อะไรคืออะไร โอ้โห อะไรให้เล่นอะไรไม่รู้เนี่ย มันจะเป็น แวะมาดูของอันนี้ด้วยนะ แวะมาดู เหมือนจะเป็น ติดสถานะอันนี้ป่ะ นี่ป่ะ อ๋อ ติดสองอย่างภูเขาไฟกับไอ้นี่ อ๋อมันจะให้ติดสองอย่างติดภูเขาไฟกับ โอเค อุ้ยนี่ของเพื่อนผมติดแล้วนะอุ้ยคนเล่น 21M ครับ เห็นอยู่ เสร็จยัง ต้องดูบ่อยๆนะต้องดู มาเดี๋ยวก็นี่ครับ10 วิ มาดูกันว่า เรา มันจะอัปเดตอะไร3 2 1ปึ้งปึ้งปึ้ง อ้าวตรงนู้นฮะอ้าวภาพขาว ครับโอ้โหอะไรเนี่ย นี่อะไร ภาพขาวและของใหม่ก็มาเรียบร้อย ต้นอะไรครับเนี่ยโอ้โห ของใหม่ครับมี 0.5% มาเรียบร้อยแล้วนี่ครับอีเวนท์ที่ผมบอกไป ตอนเปิดคลิปอ่ะ นี่ครับ คิซึเนะ เป็น เก้าหางแล้วก็อันนี้ เหมือนว่า เขาจะให้ใส่อะไรอ่ะเป็นอะไรไม่รู้ นี่40อันนี้อะไรคุย ต้องลองศึกษา ต้องศึกษา ไม่ศึกษาไม่ได้ ต้องศึกษาโอ้โหนี่ไง นี่อะไรอ๋อ มาเป็นแนวแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นจีนนิดหน่อย FC ยังงงเลยว่าทำไงวะ อ่ะ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ เป็นไงมั่งที่รับชมนะ การอัปเดตโอ้คนเล่นเยอะนะ 21M เยอะมาก ก็ชื่นชมนะครับสำหรับแมปที่ขึ้นชื่อว่า Grow a Garden อันนี้ยังอยู่เลย อันนี้ยังอยู่เลยอ่ะใช่ไหมเนี่ยก็ขอชื่นชมด้วยนะครับ เป็นแมปที่ ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันดูแบบ มันก็ดูแบบ เหมือนเราแบบไป มันเป็นแบบคล้ายมันก็เป็นปลูกสวนใช่ไหมแล้วก็เหมือนแบบ เราไปปลูกจริงๆอ่ะ เล่นแล้วมันแบบ แต่ เล่นธรรมดามันจะดีอย่างหนึ่ง ก็คือแบบเล่นแบบธรรมดาอะไรอย่างนี้ก็จะดีอย่างนี้คือมันมีอะไรให้หลายๆอย่างให้เล่น แต่ถ้าแบบ ผมจะไม่ค่อยชอบตอนที่มันอัปเดตนี่แหละมันจะไม่ค่อยมีอะไรอลังการ ไม่เหมือนแบบแต่ก่อนอะแต่ก่อนแบบมาแรกๆนี่อยู่อย่างดังเลยนะ คือมาแรกๆนี่อย่างดังแต่แบบ คือแบบหลังๆมามันแบบอัปเดตมันไม่อลังการแล้วอะ คือมันเปลี่ยนไปอะ ก็ อาจจะให้มองจุดนี้ด้วย อ่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้าง เดี๋ยว ก็ขอตัวไปก่อนละตอนนี้ก็ 3 ทุ่มเป๊ะพอดี เดี๋ยวผมก็จะไป เล่นนู่นเล่นนี่นิดหน่อยก็เดี๋ยวจะไปหาความรู้นิดหน่อยว่ามันทำไงเดี๋ยว ทีหน้าเจอกันใหม่ เดี๋ยว ไปสอนด้วยว่ามันทำยังไง เล่นยังไง เจอกันใหม่คลิปหน้า